เมื่อชายคนหนึ่งที่เคยปักใจเชื่อว่าเวทมนต์ไม่มีอยู่จริง จนกระทั่งเขาได้พลัดหลงเข้าไปเจอกับวิทยาลัยเวทมนต์ลึกลับที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางเมือง และถูกเชิญให้ไปร่วมทดสอบเพื่อเข้าเรียนในวิทยาลัยแห่งนั้น เรื่องราวต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา เชิญไปรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Magicians หลังจากที่อลิสได้ทะเลาะกับเควนตินแล้วหนีกลับบ้านไป ในวันต่อมาพอเควนตินตื่นขึ้น ก็ปรากฏว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในโรงพยาบาลบ้า และเป็นหนึ่งในคนไข้ที่กำลังถูกรักษาตัวอยู่ พอออกจากห้องมาก็ได้พบกับเอเลียสที่ตอนนี้กลายเป็นคนบ้าไปแล้วเหมือนกัน จากนั้นหมอคนหนึ่งก็เข้ามาหาแล้วเรียกให้เควนตินไปคุยด้วยเควนตินจึงพยายามอธิบายให้หมอคนนั้นไป ว่านี่จะต้องเป็นความฝันของเขาแน่ เพราะชีวิตจริงตอนนี้เขากำลังศึกษาอยู่ในมหาลัยเวทมนต์ที่มีชื่อว่าเบลคบิล แล้วเขาก็คิดที่จะแสดงเวทมนต์ให้หมอคนนั้นดู แต่ไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลย พอหมอเห็นแบบนั้นเธอจึงเรียกให้เพนนีเข้ามาหาในห้อง เพื่อจะพิสูจน์ให้เควนตินดูว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แล้วหมอก็ถามเพนนีว่าเขาไปเจออะไรในถังขยะของเควนตินมา ซึ่งเพนนีก็ได้เอายาที่เจอในถังขยะออกมาวางไว้ให้ จากนั้นหมอก็บอกว่าสาเหตุที่เควนตินมีอาการแบบนี้ ก็เพราะว่าเขาไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง มันถึงทำให้เขาเกิดอาการหลอนและคิดว่าตัวเองมีเวทมนต์ ในทันใดนั้นจู่ๆเควนตินก็เห็นฝูงแมลงของเดอะบีสบินเข้ามาหาเขา จนทำให้เขาเกิดอาการกลัวแล้วล้มลงไปชักทำให้หมอต้องแจ้งรหัสฉุกเฉินให้พาเควนตินกลับเข้าไปรักษา ต่อจากนั้นพอเขาได้สติกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง จู่ๆอลิสก็เข้ามาหาแล้วบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่พอเควนตินถามไปว่าแล้วเรากำลังอยู่ที่ไหน ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อลิสกลับบอกว่าเธอเดินทางมาจากดาวดวงอื่น และเควนตินก็คือกัปตันของยานอวกาศที่จะมาช่วยพาเธอออกไป ในตอนนี้พวกเธอกำลังถูกขังอยู่ในกรงและถูกเอเลี่ยนทำให้เห็นภาพลวงตา แต่ทันใดนั้นคณบดีฟ็อกที่ตอนนี้ได้กลายเป็นหมอก็เข้ามาหา บอกอลิสว่าให้พอได้แล้ว พร้อมกับสั่งให้เอาของที่ขโมยไปคืนมาให้กับเขา ซึ่งดูเหมือนว่าอลิสในตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ป่วยทางจิตด้วยเหมือนกัน จากนั้นพออลิสถูกนำตัวออกไป หมอฟ็อกก็บอกกับเควนตินว่าตอนนี้มีญาติมาเยี่ยม และพอเควนตินได้มองออกไปที่ประตู เขาก็เจอกับจูเลียที่กำลังรอพบอยู่ ต่อจากนั้นพอทั้งคู่ได้มานั่งคุยกัน จูเลียก็บอกกับเควนตินว่าเธอกำลังจะแต่งงาน ซึ่งพอเควนตินได้ยินแบบนั้นจึงทำให้เขารู้สึกน้อยใจ เพราะลึกๆแล้วเขาก็ยังแอบชอบจูเลียอยู่ เขาจึงพยายามจะใช้เวทมนต์ออกมาให้ได้ เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง ทันใดนั้นเขาก็สามารถเสกให้พลุลอยขึ้นมาได้ แต่ว่าคนที่อยู่แถวนั้นกลับไม่มีใครมองเห็นเลยแม้แต่คนเดียว จูเลียจึงบอกกับเขาว่าเดี๋ยวเธอจะต้องกลับแล้ว และถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากจะเห็นพลุของเควนตินเหมือนกัน ซึ่งพอเควนตินได้ยินแบบนั้นก็ถามว่าทำไมเธอถึงรู้ได้ ทั้งที่เขายังไม่เคยบอกเลยว่าเมื่อกี้มันคือพลุ ในทันใดนั้นจู่ๆใบหน้าของจูเลียก็ได้หัวเราะออกมา แต่ทุกคนในห้องก็ยังทำตัวเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เควนตินจึงเริ่มสับสนว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน และมันกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่อจากนั้นเควนตินก็ถูกบังคับให้ไปกินยา เพื่อรักษาอาการทางจิตของเขา แล้วให้กลับเข้าไปพักผ่อนที่ห้องของตัวเองก่อน แต่ในทันใดนั้นจู่ๆเจนก็ได้ปรากฏตัวมาหา บอกว่าเควินตินจะต้องหาทางออกให้ได้ เพราะคาถาที่ใช้กักขังเขาอยู่ในตอนนี้มันแข็งแกร่งมาก มันเป็นคาถาที่มาจากในหนังสือ และหนังสือเล่มนั้นก็คือตัวของเควินตินเอง แต่ว่าทันใดนั้นร่างกายของเจนก็ได้เลือนหายไปซะก่อน เนื่องจากฤทธิ์ของยาที่เควินตินได้กินเข้าไป มันกำลังเริ่มทำลายความคิดที่อยู่ในหัว จากนั้นพอเควินตินได้สติฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังฉีกหนังสืออยู่ในห้อง ซึ่งมันอาจจะเป็นหนังสือที่มีกุญแจไขออกไปจากที่นี่ได้ เควินตินจึงรีบเข้าไปหยุดชายคนนั้น แล้วเอาเศษของหนังสือที่ถูกฉีกออกไปหาพนักงานข้างนอก เพื่อจะขอเทปมาแปะเศษกระดาษให้กลับคืนเป็นเหมือนเดิม แต่พนักงานก็บอกว่าเควินตินไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เทป เพราะเขาอาจเอามันไปใช้เป็นอุปกรณ์เพื่อทำร้ายตัวเองและคนอื่นได้ ต่อจากนั้นในขณะที่เควินตินได้กลับไปนั่งอยู่ด้วยความสิ้นหวัง จู่ๆเพนนีตัวจริงก็ได้โผล่เข้ามา เพื่อสั่งให้เควินตินหยุดร้องเพลงที่กำลังคิดอยู่ในหัวเดี๋ยวนี้ เพราะเขารำคาญเพลงนั้นและไม่อยากที่จะฟังมันอีก พร้อมกับบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในความฝันของเควินตินเท่านั้น เพราะงั้นให้หยุดร้องเพลงได้แล้วเขาจะได้กลับไปนอนสักที ซึ่งพอเควินตินได้รู้ว่าที่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนที่เขาคิดเอาไว้ เขาจึงขอร้องให้เพนนีช่วยตามหาตัวของเขาที่โลกแห่งความจริง เพราะตอนนี้เขาจะต้องหมดสติอยู่ที่ไหนสักแห่งและกำลังถูกคาถานี้อยู่แน่ แล้วเควินตินก็บอกให้เพนนีรีบกลับออกไปจากความฝันของเขา แต่ทว่าในระหว่างที่เพนนีได้ตื่นขึ้นมานั้น ทางฝั่งของจูเลียที่แอบเข้าไปในความฝันของเควินตินก็ได้ตื่นขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันก็คือฝีมือของเฮเลนากับจูเลียที่ได้พากันเสกคาถาทำให้เควินตินติดอยู่ในความฝัน เพราะจูเลียแค่จะปั่นหัวเขาเพื่อเอาคืนที่เควินตินเคยทำไว้กับเธอ และทางฝั่งของเควินตินที่ตอนนี้ยังหาทางออกไม่ได้ เขาก็แอบเข้าไปในห้องของพนักงานเพื่อขโมยเทป จากนั้นก็นำมันกลับไปแปะกระดาษที่ถูกฉีกเพื่อหากุญแจที่จะสามารถคลายคาถาออกไป ซึ่งพอต่อกระดาษแผ่นแรกเสร็จข้อความข้างในก็บอกไว้ว่า ในฟีโลลี่ได้มีชายคนหนึ่งที่สามารถใช้เวทมนต์ทำให้คนอื่นเป็นบ้าได้ และชื่อของเขาก็คือเอ็ดเวิร์ดสโตน เมื่อตอนที่เขาได้เดินทางเข้าไปในฟีโลลี่ครั้งแรก เขาได้เล่นเกมหมากรุกกับแม่มดทรงพลังคนหนึ่ง แต่ว่าเขากลับโกงการแข่งขัน จึงทำให้ถูกแม่มดสาปให้ไม่สามารถใช้เวทมนต์อย่างอื่นได้ นอกจากแค่เกมหมากรุกเท่านั้น แต่ว่าพอเขาเล่นเกมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เขาเป็นบ้ามากขึ้น จนกระทั่งเอ็ดเวิร์ดได้ไปพบกับเจน ที่เข้ามาร่วมเล่นเกมด้วยกับเขา แล้วเจนก็ค้นพบวิธีที่สามารถทำลายคำสาปนั้นลงได้ แต่ว่าข้อความที่เควินตินกำลังอ่านอยู่มันก็หมดลงแค่ตรงนั้นซะก่อน ในทันใดนั้นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ตามเข้ามาในห้อง เพราะรู้แล้วว่าเควินตินแอบขโมยเทปของเธอไป แล้วภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของเพนนี หลังจากที่ได้รู้ว่าเควินตินกำลังตกอยู่ในคาถาบางอย่าง เขาก็เอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับเอเลียส แล้วทั้งคู่ก็พากันออกตามหาร่างของเควินติน ทันใดนั้นเคดี้ก็ได้กลับเข้ามาถึง พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เธอรู้ว่าเควินตินอยู่ที่ไหน แล้วพาเอเลียสกับเพนนีเข้าไปดูในห้องเก็บของที่เควินตินกำลังนอนหมดสติอยู่ จากนั้นพวกเขาก็เรียกให้คณบดีฟ็อกมาช่วยดูอาการ แล้วหาวิธีทำให้เควินตินตื่นขึ้นมาจากความฝัน ซึ่งพอคณบดีฟ็อกเห็นว่าเควนตินกำลังถูกคาถาที่มีชื่อว่า Scarlet Duet อยู่ เขาจึงสั่งให้ปิดคาถาม่านพลังในมหาลัยออกให้หมด เพราะการที่จะสามารถคลายคาถานี้ได้ คือต้องลดการป้องกันออกก่อน แล้วปล่อยให้แมลงปีศาจแห่งโลกบาดาลเข้ามาช่วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือแผนของมารีนาที่ได้วางเอาไว้ เพื่อหลอกให้คณบดีฟ็อกยอมปิดม่านพลังของเบลคบิล เธอจะได้แอบเข้าไปข้างในเพื่อขโมยของบางอย่างส่วนทางฝั่งของพวกเพนนีในตอนนี้ พอม่านพลังทั้งหมดถูกปิดเสร็จแล้ว ฟอกก็เตรียมทำพิธีส่งแมลงแห่งโลกบาดาลเข้าไปหาเควนติน และทุกอย่างมันจะได้ผลดีขึ้นถ้าหากว่ามีผู้นำทางตามเข้าไปด้วย เพราะแมลงโลกบาดาลมีหน้าที่แค่ทำลายคุกได้เท่านั้น แต่การที่จะทำให้ตื่นขึ้นมาได้จะต้องอาศัยความสามารถของตัวเอง ดังนั้นฟอกจึงจะให้เพนนีตามเข้าไปในความฝันของเควนติน เพื่อช่วยนำทางให้เขากลับออกมาต่อจากนั้นพอฟ็อกได้เริ่มทำพิธี เพนนีก็ถูกส่งเข้าไปในความฝันของเควนตินอีกครั้ง แล้วเขาก็รีบตามหาตัวของเควนตินเพื่อจะพาหนีออกไป ซึ่งพอเข้าไปถึงยังห้องแห่งหนึ่งก็เห็นว่าเควนตินกำลังถูกจับมัดไว้ที่เตียง และหมอก็กำลังจะผ่าตัดทำบางอย่างกับเขา เพนนีจึงบอกให้เควนตินตั้งสติไว้ก่อน เพราะทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นมันเป็นเพียงสิ่งที่เขาคิดขึ้นมา ทันใดนั้นแมลงปีศาจก็ได้โผล่ออกมาจากปากของเควนติน แล้วมันก็ได้ทำลายภาพทุกอย่างในความฝันให้หายไปแต่ว่าพอเพนนีได้ตื่นขึ้นมาจากฝันนั้น เควนตินกลับยังหมดสติอยู่เหมือนเดิมและไม่สามารถกลับออกมาได้ เคดี้ที่เห็นแบบนั้นเธอจึงแอบหนีไปหาจูเลีย ที่ตอนนี้กำลังเข้ามาหาของบางอย่างกับมารีน่าในเบลคบิล แล้วเคดี้ก็บอกกับจูเลียว่าเควนตินจะไม่มีทางตื่นอีกแล้ว มันเป็นความผิดของจูเลียที่ยอมปล่อยให้เฮเลนาใช้คาถานั่นกับเขา พอจูเลียได้ยินแบบนั้นจึงตัดสินใจเข้าไปหาพวกเพนนี แล้วเล่าว่าที่เควนตินเป็นแบบนี้มันคือฝีมือของเธอเอง เธอแค่จะปั่นหัวเขาเล่นและไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคณบดีฟ็อกจึงบอกว่าตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เขาได้ใช้วิธีที่ถูกต้องในการที่จะคลายคาถานั้น แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้ผล ตอนนี้เควนตินยังคงติดอยู่ในฝันและไม่สามารถกลับออกมาได้ ส่วนทางฝั่งของเควนตินในตอนนี้ หลังจากที่ทุกอย่างในความฝันถูกลบออกไปจนหมด ทันใดนั้นเจนก็ได้ปรากฏตัวมาหาอีกครั้ง แล้วบอกว่าสาเหตุที่เควนตินยังคงติดอยู่ข้างในนี้ เป็นเพราะว่าเขาได้สร้างใยกักขังตัวเองเอาไว้เหมือนกับแมงมุมและแมลง แบบเดียวกับที่เอ็ดเวิร์ดเคยทำไว้ในฟิโลลีซึ่งพอเควนตินได้ฟังสิ่งที่เจนพูด มันก็ทำให้เขารู้ว่าสาเหตุที่ต้องสร้างโรงพยาบาลบ้าขึ้นมา คงเป็นเพราะว่าเขานั้นเหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิต ที่พยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่อยากจะเป็น แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องสร้างโรงพยาบาลที่น่ากลัวแบบนั้นขึ้นมา เพื่อจะได้ปกปิดความรู้สึกเอาไว้ให้อยู่ในความว่างเปล่าตลอดกาลแต่เจนก็บอกว่ามันยังมีทางออกที่เควนตินได้สร้างเอาไว้อยู่ และพอเควนตินได้ดูกระดาษที่อยู่ในมือของเขาอีกที มันก็ได้มีเรื่องราวที่บอกไว้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะไม่เล่นเกมเพื่อความสนุกและชัยชนะ แต่ที่เขาเล่นไปเพราะว่ากลัวความพ่ายแพ้ ดังนั้นเขาจึงจะเล่นก็ต่อเมื่อตัวเองมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่า และทางเดียวที่จะทำให้หลุดพ้นจากคำสาปนั้นได้ คือต้องหยุดเล่นแล้วออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ พอได้รู้แบบนั้นเควนตินก็เลยตัดสินใจทำลายใยแมงมุมของเขาทิ้ง แล้วพร้อมที่จะกลับออกไปใช้ชีวิตกับทุกคนที่อยู่ข้างนอก จนในที่สุดเขาก็สามารถตื่นขึ้นมาจากฝันได้สักที และในระหว่างที่ทุกคนกำลังจดจ่ออยู่กับการกลับมาของเควินตินนั้น เฮเลนาก็ได้แอบพาจูเลียหนีออกไปจากเบรกบิลก่อนที่ม่านพลังของคณบดีฟอกจะกลับมาทำงานอีกครั้ง และในตอนนี้เธอก็ได้ของที่ต้องการมาแล้ว ซึ่งมันก็คือหนังสือความทรงจำของเธอที่เคยเรียนอยู่ในเบรกบิลแต่ว่าพอทั้งสองได้พากันกลับไปยังฐานทัพของพวกเธอ จู่ๆเฮเลนาก็ทำการขีดฆ่าสัญลักษณ์รูปดาวที่แขนของจูเลียออก เพราะเธอแค่ต้องการจะหลอกใช้ให้จูเลียมาทำงานนี้ให้เท่านั้น ซึ่งพอหมดประโยชน์แล้วจูเลียจึงไม่มีความจำเป็นกับพวกเธออีกต่อไป แล้วเฮเลนาก็ทำการเนรเทศจูเลียออกไปจากกลุ่มของเธอ